มีก้อนเนื้อที่เต้านมแต่ไม่ใช่มะ หมอเต้านมแนะนำให้เลี่ยงกินยาคุมอย่างนี้จะกินอะไรรักษา PCOS คะหมอนมเนี่ยกับหมอสูเนี่ยคือทุกคนอะ กังวลโรคของตัวเองถูกปะ ทุกคนอยากให้โรคของตัวเองดีที่สุดเมื่ออยู่ในมือเราเมื่อเรารักษาถูกปะ หมอนมพอเจอก้อนเจอซีสใดๆที่เต้านมเนี้ย step แรกเลยเขาจะถามคุณคำแรกเลยคุณกินฮอร์โมนอะไรบ้าง อันนี้เป็น basic เพราะว่าความเป็นจริงก็คือเนื้องอกบางคนนะคะมัน sensitive กับฮอร์โมนจริงๆบางคนได้ฮอร์โมนแล้วมันโตไงแต่ทีเนี้ยถามว่าคนที่เป็นเนื้องอกเต้านมอะค่ะ คุณห้ามกินฮอร์โมนทุกชนิดหรือเปล่าคือถ้าเป็นไปได้อะหมอเขาอยากจะให้แบบทุกอย่างดูสงบทุกอย่างสงบนิ่งเพื่อที่เขาจะได้มอนิเตอร์ก้อนเขาใช่ไหมถ้ามองในมุมหมอนมนะแต่ทีเนี้ยเนื้องอกหลายๆคนอะกินฮอร์โมนไปมันไม่ได้มีผลอะไรมันขึ้นกับเนื้องอกเม็ดนั้นอะมี ปกติก้อนแต่ละก้อนนะคะมันจะมีเซลล์รับเขาเรียก receptor ที่ผิวเนาะ บางคนมี receptor ต่อฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนบางคนมีต่อเอสโตรเจนพอได้เอสโตรเจนปุ๊บโตบางคนได้โปรเจสเตอโรนปุ๊บโตบางคนได้เท่าไหร่ไม่โตบางคนได้แล้วเล็กลงก็มี เนื้องอกนมกับเนื้องอกมดลูกอารมณ์เดียวกันเลยอารมณ์เดียวกันเลยเพราะฉะนั้นถามว่าPCOS เนี่ยเราอะไม่รู้สาเหตุเราเลยไปแก้ให้เราอะต้องการลดฮอร์โมนผู้ชายแต่เราอะไปทำให้นางหยุดสร้างฮอร์โมนผู้ชายไม่ได้เพราะเราไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร PCOS เนาะเราเลยรักษาปลายเหตุด้วยการกินยาคุมทีนี้พอถามว่ากินยาคุมไม่ได้ ก็จะไม่มียาอะไรที่ลดฮอร์โมนผู้ชายได้ดีเท่ากับยาคุมอะคุณเข้าใจปะ อ่ะเอาเป็นว่าถ้าหมอนมบอกว่าเธอหยุดให้ฉันก่อน6เดือนคุณก็อาจจะต้องทน6เดือนเนาะแล้วก็ถ้าคุณหมอเขาสบายใจแล้วก็กลับมากินใหม่ แต่หมอนมก็จะมีหลายประเภทเหมือนกันบางคนก็แบบไม่ซีเรียสก็รู้ว่าเธอเป็นโรคอย่างอื่นที่จะต้องรักษาด้วยการกินยาคุมอย่างสมมติเนื้องอกมดลูกเหมือนกันเนื้องอกมดลูกบางคนไปเจอคุณหมอบางท่านก็สั่งห้ามทุกอย่างในโลกนี้ ห้ามทุกเนื้องอกมดลูกนะห้ามทุกอย่างในโลกนี้ตั้งแต่ อาหารทะเลปลาหมึกไข่ เนื้อวัวเนื้อหมู นม น้ำเต้าหู้น้ำมะพร้าว ห้ามทุกอย่างในโลกนี้คุณเข้าใจปะจนหมอฟังแล้วแบบ แล้วเธอทุกวันนี้คืออยู่ได้ด้วยโปรตีนอะไรหรอ นึกออกไหมแต่เอาว่า fact ของเนื้องอกมดลูกก็คือมันจะโตด้วยฮอร์โมนมันไม่ได้โตด้วยโปรตีนนะคะนั่นแหละแต่ว่าอย่างเป็น endomet เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มดลูกโตช็อกโกแลตซีสต์อย่างเงี้ยถ้าเราอยากจะเลี่ยงอาหารก็แนะนำว่าเลี่ยงอาหารที่มันเพิ่มการอักเสบเพราะบางคนอ่ะบอกเลยชัดเจนว่าหมอ หนูนะช่วงนี้หนูเครียดมากหนูไม่ได้ออกกำลังกายเลยหนูจากที่หนูออกกำลังกายประจำหนูหายปวดไปเลยหมอยาแก้ปวดก็ไม่ต้องกินฮอร์โมนรักษาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก็ไม่ต้องกินไปออกกำลังกายหายปวดไปเลยหมอแต่ช่วงนี้หมอหนูเครียดมากเลยออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกหนูก็กลับมาปวดท้องอีกแล้ว คุณเข้าใจ story นี้ไหม หรือบางคนพอบอกว่าพอเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หนูคุมอาหารคุมแป้งคุมหวานลดเบเกอรี่สักหน่อยร่วมกับออกกำลังกายซึ่งคำพูดประโยคเซตเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำแล้วลดการอักเสบคุณเข้าใจปะ พอลดการอักเสบคุณก็ไม่ค่อยปวดไง